สถานที่เก่าแก่แห่งอาณาจักรล้านนา ที่นี่วัดอุโมงค์จังหวัดเจียงใหม่เจ้า Welovetogo สวัสดีเจ้า วันนี้จะพาทุกท่านมาแอ่ววัดเก่าแก่แห่งล้านนา ที่สร้างขึ้นมาในสมัยพระยามังราย ในสมัยนั้นเรียกว่าวัดเวรุกัฏฐาราม ต่อมาในสมัยพญากือนา ได้อาราธนาพระมหาเถรจันทร์มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ และได้สร้างอุโมงค์ขึ้นมาเพื่อทำการวิปัสสนากรรมฐาน จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดอุโมงค์ในเวลาต่อมาเจ้า นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ที่จัดแสดงพระพุทธรูปเก่าแก่ซึ่งมีอายุราวๆ สี่ร้อยถึงหกร้อย กว่าปี คือเราได้รับชมโดยเจ้า แหมจุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของวัดอุโมงค์คือ บันไดนาคและพระธาตุเจดีย์ทรงระฆังคว่ำที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะการสร้างวัดของอาณาจักรพุกาม ถ้าท่านไหนได้มีโอกาสมาแอ่วเจียงใหม่ ลองมาเยี่ยมชมพอที่วัดอุโมงค์ได้เลยนะเจ้า